สวัสดีค่ะ พี่มีนเองค่ะจากช่อง min story ค่ะ วันนี้นะพี่มีนจะมาพูดถึงทรายของแฮมสเตอร์นะคะทรายสีนั่นเองที่ใช้สำหรับใส่ห้องน้ำทรายที่มีทั้งสีส้มสีแดงสีชมพู ที่เป็นทรายกระปุกอะนะน้องๆถ้าจะเคยเห็นที่เป็นทรายกระปุกเป็นสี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  พี่มีนว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับแฮมสเตอร์หรือเปล่า คือเคยไปอ่านในแบบเราไปหาข้อมูลให้น้องๆมาแล้วนะคะ ก็คือเขาบอกทรายสีเนี่ยเขาไม่ค่อยแนะนำไม่แนะนำเลย ที่เขาแนะนำก็จะเป็นพวกทรายที่มียี่ห้อหน่อย แต่ถ้าที่บ้านที่พี่มินใช้แล้วพี่มินจะมารีวิวให้น้องๆดูก็เป็นทรายบัดดี้นะ ทรายของบัดดี้ก็คือใส่ในห้องน้ำเขาโดยเฉพาะนะคะ มันก็ไม่มีกลิ่นแล้วก็โอเคสำหรับเด็กๆด้วย เป็นผงอะเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าทรายสีมันไม่ดีอาจจะทำให้เข้าตาระคายเคืองเด็กๆ สีมีกลิ่นหรือแบบไปโดนตัว แพ้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือเขาจะบอกว่าทรายสีไม่ค่อยโอเค ให้เป็นพวกทรายบัดดี้หรือทรายตามที่มียี่ห้อนิดนึง เป็นของแฮมสเตอร์โดยเฉพาะนะคะ ก็เดี๋ยวพี่มินจะมารีวิวให้ดูว่าทรายบัดดี้อะ เนื้อทรายเขาเป็นยังไง เทดู โอเคประมาณนี้เนาะ เนื้อทรายเขาจะเป็นเนื้อละเอียดแบบนี้ เนื้ออย่างนี้เลยนะคะ ละเอียดแล้วก็เป็นผงๆ เหมาะสำหรับใส่ห้องน้ำก็คือใส่อ่างเซรามิกอะค่ะ ให้เด็กๆเขามาไว้ในมุมห้องน้ำเนาะ เด็กเขาก็จะอึฉี่อยู่ในนั้น ก็จะไม่เรี่ยราดในกรง ก็ไม่ต้องแบบทำสะอาดในมุมอะไรเงี้ย เขาจะรู้ว่าเขาต้องฉี่ต้องอึตรงนี้ โอเคค่ะ ใครยังใช้ทรายสีอยู่ลองปรับเปลี่ยนดูนะ มาใช้ทรายของบัดดี้หรือทรายความยี่ห้อนะสำหรับแฮมสเตอร์โดยเฉพาะดูนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกด LIKE กด SHARE ด้วยนะ และอย่าลืมกด Subscribe ช่องพี่min story นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย